I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บอลเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านอัดอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาส ส่วนทางด้านเดนิสเบอร์แคมป์ได้ตัดแมนซิตี้ออกจากสารระบบทีมลุ้นแชมป์พร้อมเชื่อว่าฤดูกาลนี้จะเป็นการแย่งแชมป์ของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้น เดนิสเบอร์แคมป์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานที่เป็นโรคกลัวเครื่องบินของไอทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้มายกให้ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญในการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์อังกฤษกับทางด้านอาร์เซนอลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาในฤดูกาลนี้พร้อมเชื่อนะว่าทีมที่จะได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่นั้นน่าจะมาจากการพบกันโดยตรงของทั้งสองทีมมากกว่าเพราะถ้าทีมไหนคว้าชัยชนะได้ก็จะเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงซึ่งถือว่าเป็นความเสียหายมากๆสำหรับทีมที่พ่ายแพ้เหมือนกับที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วจนทำให้ถูกทำแต้มทิ้งห่างจนไล่ตามไม่ทันและพลาดคว้าแชมป์ไปในที่สุดนะครับโดยทางด้านเดนิสเบอร์แคมป์ได้พูดเรื่องนี้ในรายการพอดแคสต์ของเดวิดซีแมนโดยเขากล่าวว่าผมได้ดูเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมน่ากลัวมากๆสำหรับการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับอาร์เซนอลจุดเด่นของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการเล่นลูก counter pressing และการ pressing เร็วพวกเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้อย่างมากมาย และถ้าเกมในนั้นลิเวอร์พูลสามารถทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนแล้วก็ผลการแข่งขันในนั้นจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้อย่างแน่นอนแน่นอนว่าผมเห็นแล้วผมกลับถึงอุทานออกมาว่าโอ้พระเจ้าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆลิเวอร์พูลคือทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัยและตอนนี้ผมก็ได้ตัดแมนซิตี้ออกจากทีมที่มีการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปแล้วเพราะทีมของพวกเขานั้นมีปัญหามากจนเกินไปรวมถึงความคงเส้นคงวาที่มีให้เห็นมันก็น้อยมากๆในฤดูกาลนี้แม้ว่าณตอนนี้คะแนน 3 อันดับแรกของตารางคะแนนยังไม่ขาดก็ตามทีในขณะที่บอลรับพนันของเมืองผู้ดีนั้นก็ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลที่กำลังจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไอบินยาอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์นี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอนและจะกลับขึ้นมายึดตำแหน่งจ่าฝูงคืนไปจากอาร์เซนอลได้อีกครั้งฉะนั้นก็จะทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสในทันทีและตามสถิติที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าถ้าหากสโมสรไหนสามารถเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสได้แล้วหรือก็ส่วนมากนะครับจะลงเอยด้วยการคว้าแชมป์เมื่อจบฤดูกาล โดยอัตราต่อรองโอกาสที่ทีมที่จะคว้าตำแหน่งจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสมีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูล 10-11 อันดับที่2เป็นอาร์เซนอล 6-4 อันดับที่ 3 แอสตันวิลล่า 11-4 ดังนั้นเราต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับสาวกลิเวอร์พูลของพวกเราว่าเราจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไอพิญญาอาร์เซนอลตามที่บอลรับพนันของเมืองผู้ดีเชื่อมั่นหรือไม่นะฮะโอ้โหเสียวอีหลีพ่อแม่พี่น้องรุ่นเงี้ยวแตกเงี้ยวแตน สื่อดังยืนยันว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับเตรียมขายโจชัวคิมมิชออกจากทีมและลิเวอร์พูลก็กำลังเป็นทีมที่เฝ้าจับตาดีลนี้อย่างใกล้ชิด โจชัวคิมมิชนะครับถือเป็นนักเตะที่ถูกจับเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักพอสมควรในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยในตอนนี้นั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวว่ามีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะเสริมทัพผู้เล่นกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมเพราะผู้เล่นกองกลางหลายคนก็ย้ายออกจากทีมไปและหนึ่งในนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมนั้นก็คือโจชัวคิมมิชสตาร์กองกลางจากสโมสรไบเยิร์นมิวนิกหลังจากมีรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่นักเตะรายนี้จะถูกขายออกจากทีมเพราะยังไม่ยอมต่อสัญญาชุดใหม่กับต้นสังกัดเสียทีโดยหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับไม่สามารถคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้าสู่ทีมในนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลมองหาผู้เล่นกองกลางรายใหม่ในทันทีและสามารถไปปิดดีลกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมได้พร้อมๆกันทีเดียวถึง 4 คน ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกสบอสไลวาตารุเอนโดและไรอันสกาเบนแบก แต่ที่นั้นก็มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกครั้งถ้าหากนักเตะรายนี้ทำเรื่องการขอย้ายทีมเพราะถือได้ว่าโจโชคิมมิชนั้นเป็นนักเตะที่ทางเจเก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากโดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากสปอร์ตเบลสื่อที่มีความน่าเชื่อถือในประเทศเยอรมันก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกนั้นได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะปล่อยตัวโจโชคิมมิชออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และจะทำการยกเครื่องผู้เล่นกองกลางใหม่ทั้งหมดในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งแน่นอนว่าโจโชคิมมิชที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมอีกต่อไปแล้วนั้นก็จะถูกขายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ในทันทีด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าณตอนนี้ทางโจโชคิมมิชจะถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้แต่ที่นั้นทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะไม่ยอมที่จะเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการย้ายทีมของโจโชคิมมิชน่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าหากมีการย้ายทีมของโจโชคิมมิชเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็สโมสรถัดไปของเขานั้นก็ย่อมที่จะเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปด้วยเช่นเดียวกันและจากข่าวที่ออกมาณตอนนี้ก็ออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นจึงเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะถูกนำมาเชื่อมโยงกันกับการย้ายทีมของโจชัว คิมมิชในครั้งนี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังคงเป็นทีมที่มีความสนใจในตัวของเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วดังนั้นจึงคาดการณ์กันว่าถ้าหากโจชัว คิมมิชถูกทางไบเยิร์นมิวนิกขายออกจากทีมไปจริงๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแล้วก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าแถวต่อคิวรอคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแข่งกับทีมอื่นอย่างแน่นอนนะครับ เป๊ป ลินเดอร์ออกโรงปกป้องดาร์วิน นูเยสจากคำวิจารณ์ว่ามันไม่ยุติธรรมถ้าจะตัดสินความสามารถของเขาจากจำนวนประตูที่ทำได้ เป๊ป ลินเดอร์นะครับมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปก็ได้ออกมาพูดถึงความสำคัญของดาร์วิน นูเยสว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลเพราะถ้าหากนูเยสไม่สำคัญแล้วก็เขาก็คงที่จะไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเป็นอย่างมากถ้าหากจะตัดสินดาร์วิน นูเยสจากจำนวนประตูที่เขาทำได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นและจากที่ในตอนนี้ดาร์วิน นูเยสกำลังถูกจับตามองอย่างหนักว่าทำผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัวหลังยิงประตูไม่ได้ติดต่อกัน10นัดเข้าไปแล้วในเวลานี้โดยลิเวอร์พูลนะครับไม่ชนะใครมาแล้ว2เกมติดต่อกันจากการบุกไปพ่ายแพ้ต่อยูนิองแซงซิลัว2-1ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วรวมไปถึงการเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเพื่อนรักไป0-0ในรูปเกมที่บุกถล่มแหลกแต่ไม่สามารถทำประตูผู้มาเยือนได้จนทำให้ณตอนนี้ครับลิเวอร์พูลถูกอาร์เซนอลทำแต้มนำหน้าขึ้นไปเป็นทีมจ่าฝูงแทนที่พวกเขาไปเป็นที่โหล่แล้วโดยล่าสุดนะครับทางเป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปหรือมือขวาก็ได้ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูนเยสว่านักเตะรายนี้ยังคงเป็นผู้เล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังพวกคุณเห็นความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของเขาในแต่ละเกมไหมบางครั้งฟุตบอลมันก็ไม่ได้ตัดสินกันเพียงแค่การทำประตูเท่านั้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองหน้าจำเป็นจะต้องทำประตูให้ได้เท่านั้นเพราะเป็นหน้าที่ของเขาแต่ที่ลิเวอร์พูลนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแตกต่างออกไปเรามีหน้าที่หลายอย่างให้นักเตะทุกคนที่อยู่ในสนามต้องทำดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่ยุติธรรมเลยละฮะถ้าหากจะบอกว่าดาร์วิน นูเยสนั้นฟอร์มย่ำแย่เพราะไม่สามารถยิงประตูได้หลายเกมติดต่อกันพวกคุณยังคงจำกันได้กับกองหน้าในยุคก่อนหน้านี้ตอนนั้นโมเมด ซาลาห์อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีและยิงประตูได้น้อยแต่เราก็ได้ซาดิโอ มาเน่มาทำประตูและบางครั้งเมื่อบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเล่นไม่ดีเราก็ยังมีซาลาห์ช่วยทำประตูดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือลิเวอร์พูลของเรานั้นไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเยสเพราะตราบใดกองหน้าของเราสามารถยิงประตูให้กับทีมได้เรื่อยๆและพาทีมเอาชนะคู่แข่งได้แล้วก็นั่นคือสิ่งที่พวกเราพึงพอใจและสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยก็คือตอนนี้เราได้เห็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมระหว่างโมเมด ซาลาห์กับดาร์วิน นูเยสดังนั้นการสร้างโอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงการเป็นด่านแรกในการไล่เพรสซิ่งคู่แข่งจากแดนหน้านั้นก็ถือได้ว่าเป็นงานสำคัญของดาร์วิน นูเยสด้วยเช่นเดียวกันทั้งสิ้น ดังนั้นพวกคุณคงไม่แปลกใจแล้วนะว่าทำไมการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ของเจอร์เก้นคล็อปถึงบอกว่าดาร์วิน นูเยสกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนั่นเพราะเขาสามารถช่วยเหลือทีมในรูปแบบต่างๆนอกเหนือจากการยิงประตูนั่นเองเป๊ป ลินเดอร์กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลหนักสุดเช็คโปรแกรมพรีเมียร์ลีกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดนใจคอลูกหนังใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับการฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเทศกาลซึ่งแน่นอนว่าทุกสโมสรจะเจอกับโปรแกรมลงสนามอย่างถี่ยิบในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน รวมแล้วของลูกหนังเมืองผู้ดีจะได้เสพฟุตบอลในช่วงเดือนนี้ต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนหน้ากันอย่างชุ่มปอดมากถึง 28 คู่ภายในระยะเวลา 13 วันนับตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้าอย่างไรก็ตามก็มีแค่แมนซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ2ทีมที่จะลงเล่นเกมระยะนี้แค่ 2 นัดเนื่องจากทั้ง2ทีมมีอันต้องเลื่อนออกไป เพราะเปิดโอกาสให้แมนซิตี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผละไปฟาดแข้งฟุตบอลสโมสรโลกที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในเมื่อเกมการโม่แข้งของลีกอังกฤษย่างเข้าสู่ช่วงเวลาที่แสนหฤโหดแบบนี้เราจะไปดูกันหน่อยนะครับว่าทีมไหนมีคิวลงสนามยากที่สุดเรื่อยไปจนถึงง่ายที่สุดเนื่องจากมันมีผลสะท้อนถึงโอกาสการลุ้นความสำเร็จในบั้นปลายอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ จากการคำนวณของ Sporting Life นะครับโดยใช้วิธีการประเมินถึงฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมมีผลออกมาว่าลิเวอร์พูลของเราเจองานยากที่สุดในห้วงเวลาดังกล่าว อันที่จริงนะครับวูฟกับคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ 13 และอันดับที่ 15 ถูกระบุว่ามีคิวเจองานยากที่สุดเนื่องจากทีมหมาป่าจะต้องปะทะกับเชลซีเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันขณะที่ดิอีเกิลจะต้องบู๊กับไบรตันเชลซีและเบรนท์ฟอร์ดแต่สำหรับกรณีนี้นะครับเราขอเลือกมองเฉพาะทีมใน 10 อันดับแรกของตารางคะแนนเนื่องจากพวกเขายังพอมีลุ้นความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือลุ้นอันดับลงเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยเหตุผลนี้หงแดงของเราจึงถูกเลื่อนระดับความยากของโปรแกรมขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 แทนเนื่องจากทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะต้องเปิดบ้านต่อกรกับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงซึ่งดูเหมือนซีซั่นนี้น่าจะเป็นปีทองของเดอะกันเนอร์เท่านั้นไม่พอนะครับถัดจากแมตช์ฟัดกับเบอร์ลี่เรดแมนชีนจะต้องทำศึกกับนิวคาสเซิลในรังตัวเองอีกด้วยจึงทำให้เป็นที่มองกันว่าทีมจากเมอร์ซีไซด์เจอโจทย์ยากมหันต์หากพวกเขาต้องการเก็บแต้มให้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเพื่อลุ้นคว้าแชมป์หลังจากเกมล่าสุดเครื่องจักรสีแดงทำได้แค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-0 ที่สนามแอนฟิลด์ ถัดจากหงแดงเป็นเวสต์แฮมที่เจอด่านหินรองลงมาเนื่องจากทีมของเดวิดมอยจะต้องดวลกับแมนยูอาร์เซนอลและไบรตันซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในกลุ่มท็อป 10 ของตารางคะแนนด้วยกันทั้งนั้นแถมทั้งหมดจบใน 6 อันดับแรกของตารางคะแนนเมื่อซีซั่นก่อนอีกด้วย สำหรับท็อตแนมสเปอร์ครับที่มีผลงานขึ้นเครื่องลงลงน่าจะใช้โอกาสนี้เร่งปีนอันดับได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเปิดช่องให้กับคู่แข่งสอยตะข่ายมากเกินควรเหมือนกับหลายเกมที่ผ่านมาหรือเปล่าขณะที่อาร์เซนอลมีเกมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลรออยู่หากพวกเขาได้เฮฮาที่แอนฟิลด์ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่มิเกลอาร์เตต้าจะสมหวังกับเขาสักทีในซีซั่นนี้ในรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนาทีนี้ทีมของเอริกเทนฮากต้องมุ่งเน้นคว้าอันดับท็อปโฟร์แล้วแต่อาจไม่ง่ายหากมองถึงฟอร์มการเล่นของพวกเขาและต้องเล่นกับเวสต์แฮมและโดยเฉพาะแอสตันวิลล่าที่ร้อนแรงเกินห้ามใจในช่วงเวลานี้โดยสำหรับนิวคาสเซิลซึ่งตกรอบถ้วยแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับปีศาจแดงมีโอกาสขยับอันดับตารางคะแนนจากการต่อกรกับลูตันและฟอเรสต์ก่อนที่จะบุกไปบุกกับลิเวอร์พูลในวันขึ้นปีใหม่ส่วนทางด้านแมนซิตี้ซึ่งออกทะเลกับการทำแต้มหล่นหลายเกมจะปะทะกับเอเวอร์ตันและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองนัดหลังผ่าไปบู๊ในรายการสโมสรโลกส่วนเชลซียังแกว่งไปแกว่งมาเจอกับงานที่ไม่ยากจนเกินไปต่อการเหมาคว้า9แต้มเต็มสุดท้ายอาร์เซนอลของอูไนเอมลี่ถูกชี้ว่าเจองานง่ายที่สุดเนื่องจากสิงห์ผงาดรอลูกปากหวดกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเบิร์นลี่โดยจะมีเกมบุกไปเยือนแมนยูขั้นกลางซึ่งน่าจะบ่งชี้ได้ว่าพวกเขามีโอกาสขยับทำอันดับตารางคะแนนสูงเลยทีเดียวหากอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่มีคิวฟาดกันเองเคี้ยวกันไม่ลงเรามาดูโปรแกรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของทีมในกลุ่มท็อป 10 ของพรีเมียร์ลีกเรียงลำดับตามความโหดนะฮะ เริ่มต้นกันที่โปรแกรมที่ยากสุดลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ 23 ธันวาคมนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลวันที่ 26 ธันวาคมนะครับจะออกไปเยือนเบอร์ลี่และวันที่ 1 มกราคมเปิดศักราชในปีใหม่ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ ต่อไประดับความยากอันดับที่ 2 นะครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 23 ธันวาคมนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้านตัวเองวันที่ 28 ธันวาคมออกไปเยือนในพินยาอาร์เซนอลวันที่ 2 มกราคมเปิดบ้านพบกับไบรตัน อันดับที่ 3 นะครับของความยากท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยอยู่ที่อันดับที่ 5 ของศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้วันที่ 23 ธันวาคมพบกับเอเวอร์ตันโดยจะเล่นในบ้านตัวเองวันที่ 28 ธันวาคมออกไปเยือนไบรตันวันที่ 31 ธันวาคมพบกับบอร์นมัธโดยเล่นในบ้านตัวเอง ระดับความยากอันดับที่ 4 อาพิญญาอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 จ่าฝูงวันที่ 23 ธันวาคมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์วันที่ 28 ธันวาคมเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับเวสต์แฮมวันที่ 31 ธันวาคมออกไปเยือนฟูลแลม ความยากลำดับที่ 5 ไบรตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 วันที่ 21 ธันวาคมนะครับพบกับคริสตัลพาเลซออกไปเยือนวันที่ 28 ธันวาคมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสเปอร์วันที่ 2 มกราคมจะออกไปเยือนเวสต์แฮม อันดับที่ 6 ของความยากนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 วันที่ 23 ธันวาคมออกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ 26 ธันวาคมโดยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่าวันที่ 30 ธันวาคมจะออกไปเยือนฟอเรสต์ ลำดับความยากอันดับที่ 7 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกวันที่ 23 ธันวาคมออกไปเยือนลูตันทาวน์วันที่ 26 ธันวาคมเล่นในบ้านเซนต์เจมส์พาร์คเปิดบ้านต้อนรับฟอเรสต์และวันที่ 1 มกราคมจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ ระดับความยากอันดับที่ 8 แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนน วันที่ 27 ธันวาคมนะครับพบกับเอเวอร์ตันจะออกไปเยือนและวันที่ 30 ธันวาคมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนลำดับความยากอันดับที่ 9 เชลซี ตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกวันที่ 24 ธันวาคมออกไปเยือนวูลแฮมตันวันที่ 27 ธันวาคมนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับคริสตัลพาเลซและวันที่ 30 ธันวาคมออกไปเยือนลูตัน และความยากลำดับที่ 10 เป็นแอสตันวิลล่า ทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกวันที่ 22 ธันวาคมนะครับเปิดบ้านวิลล่าพาร์คต้อนรับการเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันที่ 26 ธันวาคมออกไปเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและวันที่ 30 ธันวาคมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบิร์นลีย์ นี่คือความยากระดับ ของลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมในช่วงเวลาแสนหฤโหดแบบนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าโหดจริงๆนะครับเทศกาลนี้ของเราเราต้องรอด ด่วนลิเวอร์พูลจะไม่ทอดทิ้งโจเอล มาติปแม้ว่าการรักษาของเขาจะกินเวลานานจนสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงและพร้อมจะดูแลจนกว่าเขาจะหาสโมสรใหม่ได้ในที่สุดรายงานล่าสุดนะครับจากจอห์นคลอสนะครับของเดอะมิลเลอร์รายงานข่าวที่เรียกได้ว่าท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะปลื้มกันเลยทีเดียวสโมสรนะครับไม่ทิ้งเจติปอย่างแน่นอนโดยรายงานว่าไม่มีแผนที่จะทำการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาติปก็จริงหลังสัญญาฉบับเดิมกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เจ้าตัวที่ได้รับบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจึงต้องพักนานกว่า 8-9 เดือนนั่นอาจจะทำให้ระยะสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลหมดลงในช่วงเวลาที่หายเจ็บพอดีแต่ลิเวอร์พูลนะครับกำลังวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการจ่ายเงินค่าเหนื่อยตามเดิมให้แก่มาติปต่อไปจนกว่าเขาจะหาสโมสรใหม่ของเขาได้ในที่สุดนะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต่อสัญญาเจติปนะครับท่านผู้ชมโอ้โหถ้าสโมสรมี action แบบนี้ก็ปลื้มสุดๆนะครับและเป็นการขอบคุณเจ๊ด้วยและซื้อใจเจ๊นะฮะที่ร่วมทีมกันมานานหลายปีและร่วมคว้าแชมป์มาลานหลายปีนะครับสุดยอดสุดยอดนี่คือครอบครัวนะครับแมนยูทำแบบนี้หรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ